จริงๆก็อยากบอกว่า บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว ฮักปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ ให้อายไปซาไปหาเอาผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมากมาย ดีกว่าน้องหลายเขายังรอพี่ น้องแม่
ต้องมีคนค้ำคิงนะครับเพิ่นว่า
อะมีบ่ ว่าจะไปหาหมอให้หมอฉีดยาอยู่ค่ะ
ไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนครับ
ทำไมคะ
ผมบอกเลย
<laughs>
ไปหาหมอเดียว
หมอไหน
หมอลำศิริชัยครับผม ผมบอกเลยหมอนี้หายแน่นอน
หายไหม
หายขาด
เขา <laughs> หายไปเลยหมด ไม่ตะยานเนาะเอาหนึ่งผลงานเพลงนี้พิเศษสำหรับคนที่ ชอบกินเด็กค่ะ